แบบที่เขา ทุ่น รอบเอาของเพื่อน
คำว่าผิดทุนในที่นี้คือคงจะ ตั้งใจก็มี <laughs> ก็คือเอาแต่บางคนก็ เขาก็จะทราบอยู่แล้วเขาก็ไม่เอาอะค่ะนะคะเขาก็จะทราบว่าเป็นของใครอะไรเงี้ยเอาเป็นของลุงเม้งนะเป็นของพี่หมูนะอะไรอย่างนี้
ตรงนั้นระวังมดแดง
นะคะ
ที่เอาคืออะไรตั้งใจ
<laughs> ก็อาจจะตั้งใจบ้างเนาะแล้วก็ที่ทุ่นเนี่ยที่รอบเนี่ย
ส่วนใหญ่จุดสังเกต สีที่ทุ่นจะไม่เหมือนกัน
ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีของลุงเม้งเลยก็คือจะเป็นสีเหลืองนะคะ
สีกับลักษณะ
อันนี้ความยาวกว้างนะคะกว้าง28เซนติเมตรนะคะยาว46นะคะแล้วก็สูง18นะคะสูง18นะคะก็จะเป็นขนาดของรอบที่ใช้เป็นมาตรฐานนะคะที่ใช้อยู่นะคะทีนี้นะคะ
พื้นล่างกับข้างๆมันจะไม่เท่ากัน
ลักษณะของพื้นล่างเนี่ย นะคะพื้นล่างนะคะของตัวรอบเนี่ยนะคะจะถ้า น้องๆดูเนี่ย ขนาดจะไม่เท่ากันนะคะอันนี้จะ2นิ้วนะคะอันนี้เป็นขนาดที่ชาวบ้าน นะคะใช้อยู่
2นิ้วนี่คือดึงแบนนะครับ
นะคะ นะคะดึงข้างๆดึงเฉียงนะคะเนี่ยเฉียง
ดึงให้แบน
ดึงให้แบนนะครับ
นะคะ แล้วก็มี 2.5 นิ้วนะคะแล้วก็อันนี้3นิ้วอันนี้ก็จะเป็นขนาดที่พี่แวรี่ตามงานวิจัยนะคะเพื่อดูว่าปริมาณของปูม้าแล้วก็สัตว์น้ำพลอยได้ที่ได้เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็ไปหาผลการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ต่อไปนะคะ นะคะทีนี้นะคะเวลาที่วางเนาะเราก็จะใช้
ครึ่งอะไรก็ได้ครับ คนละสีแยก
ปลานะคะใช้ปลาเนี่ยเป็นเหยื่อผูกไว้นะคะที่บริเวณกลางรอบเนี้ยปลาที่ใช้ก็จะเป็นปลาข้างเหลืองนะคะปลาข้างเหลืองนะคะหรือเป็นปลาที่ สดๆอยู่หรือเป็นปลาที่ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะคะแต่ต้องสดนะเพราะไม่งั้นปูม้ามันจะ
ห้อยทั้งตัวหรือว่าทำ
ไม่เข้า ส่วนใหญ่ถ้าตัวเล็กเนี่ยเราจะใส่เข้าไปหลายตัวหน่อยประมาณสัก 2-3 ตัวแต่ถ้าตัวใหญ่ตัวเดียวพอ
จะมีตะข่ายเป็นเหมือนถุงอะครับ
มันจะมีตะข่าย
ใส่
ผูกไว้
เออ
นะคะ ก็จะผูก นะคะ ผูกเสร็จก็เป็นแบบนี้เนาะก็มัดไปตรงกลางเนี้ย ก็ไปวางไว้ก็ที่พี่ทำเนาะประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเนี้ยปูก็เข้ารอบแล้ว
มันเข้าทางไหนมันเข้าทางไหนอะครับ
นะคะถ้ามี นะคะ
เข้าข้างล่าง
เข้าด้านล่างนะคะปูจะเข้าด้านล่าง
ต้องปูตัวเล็ก
นะคะเนี่ยมันจะเข้านะคะตัวเล็กตัวใหญ่เข้าหมดค่ะเข้ามาเล็กตัวใหญ่เข้าหมดมันไม่ได้เข้าตามรูนี่นะลูกมันเข้าอย่างนี้เลยนะคะข้างล่าง
มันจะเข้าทางเนี้ยครับ แล้วมันเลยออกมันก็จะออกไม่ได้
พอเข้าไปแล้วก็ออกไม่ได้นะออกไม่ได้นะคะ
ปูไม่ฉลาดเลย มันติดขา
อาจารย์หน่อยบอกปูยังไม่มีสมอง
กินปลาไปตั้งเยอะไม่ฉลาด
นะคะ
เพราะรอบมันจะไม่มีปัญหาพวกหอยสังหนามครับถ้าเป็นอวนเนี่ยเรานึกภาพว่าที่มันกลางนะ
ก็ ครั้งในการวางรอบของชาวประมงก็จะประมาณ2ครั้งนะคะในหนึ่งวันนะคะพอไปกู้รอบที่หนึ่งแล้วเขาก็จะใส่เหยื่อเข้าไปเลยโดยที่ไม่เอารอบกลับมานะคะก็วางไว้เลย
โยนกลับไป
โยนลงไปทะเลนะคะ
เป็นจุดใครจุดมัน
ก็บางทีก็จุดซ้ำกันก็ได้ค่ะจุดซ้ำกันก็ได้แต่ถ้าเขาเห็นใครวางแล้วบางทีเขาก็จะไม่วางแล้วค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ คนวางว่าประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ
ขึ้นอยู่กับว่า จะอยากมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
ระยะที่เขาวางเนี่ยก็ห่างกันน่าจะประมาณสัก50 เมตรนะคะที่ห่างกันแต่ละลูก
ก็ไม่อาจจะโดนเก็บเป็นคนแรก
แล้วเวลาวางก็จะวางเป็นแถวนะคะวางเป็นแถวไม่วางมั่วซั่วนะวางเป็นแถวตรงไหนที่มีปูเขาก็จะวาง
ก็จะรู้แนวร่องน้ำแนวหญ้าอะไรพวกนี้
ค่ะ
ระวัง
ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะให้น้องสองลำนะคะได้มีโอกาสที่จะกู้ลอบขึ้นมานะคะแล้วก็จะขออาสาสมัครนะคะเด็กน้อยผู้ชายช่วยดึงลอบนะคะคนที่จะดึงลอบนี่ต้องใส่ถุงมือนะคะเดี๋ยวมีถุงมือให้
แสดงว่าหนัก
นะคะช่วยพี่ชาวประมงที่เขาขับเรือหน่อยนะคะ
มัน ก็ หนักมากแต่ว่ามันก็จะบาดได้ไงนี่ไงมันเป็นเชือก
ดึงขึ้นมา นะเพื่อจะดูว่า ผลผลิตในลอบนะที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยมันเป็นปูม้ายังไงนะคะสัตว์น้ำพลอยได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะซึ่ง
โน้ตมาก็ได้นะครับ
โน้ตมาหน่อยนะคะว่าได้อะไรมาบ้างซึ่งเดี๋ยวบางทีได้มาแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะปล่อยกลับไปนะคะพอได้มาแล้ว
สูงประมาณ2-3 เมตร
ที่ต้องระวังนะคะระวังปูหนีบหน่อยนะคะ
อ่า
วิธีการจับปูนะคะใช้การจับแบบนี้ในแนวความกว้างกระดองเนาะนะจับข้างหลังไม่ใช่ไปจับข้างหน้านะลูกจับข้างหน้านี่คงจะโดนหนีบจับด้านหลังของปูนะคะกด
ข้างหลังมันก็จะไม่ได้
อย่างนี้
แรงหยิบหนี
นะคะ
แล้วก็จับถ้ามันไม่ได้มันใหญ่อะ
ถ้ามันใหญ่ส่วนใหญ่ก็ไม่น่ามีปัญหา
ไม่ใหญ่ <laughs> เผื่อไว้ครับเป็น worst case
ไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้า มีปัญหาพี่มีที่คีบมาให้หนึ่งลำไม่รู้ใครจะโชคดีได้ที่คีบ นะเหมือนที่เขี่ยถ่าน
เอาไม้ไหน
นะคะ
คีบตูดมัน
แหย่มันหนีบมา
อันนี้คือให้จับขึ้นมาตรงนี้เลยหรือว่า
ไม่จับที่นั่น
ก็ปล่อยที่นั่นใครสนใจครับ
แล้วก็ปล่อยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ที่ผ่าน
ที่คีบถ่านนะคะน้องใคร
อ๋อโอเค ก็ดี
อย่างนี้ลูกปูมันจะเป็นแนวแบนอย่างนี้ใช่ไหม
เอาตัวจริง
อาจจะมีฟอเซ็ต
อ๋อนี่ที่คีบถ่านนู่น
ใหญ่กับฟอเซ็ตใหญ่กับฟอเซ็ต
คีบเลย คีบยังไงก็ได้มันหนีไม่ได้
แต่ความจริงมันคีบยากนะ
ใส่กระมังไม่ได้
แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะมีกระมังให้นะคะก็บางทีก็อาจจะไม่ต้องสัมผัสมันก็ได้นะคะ
เอายางไปด้วยเอายางไปด้วยมา
เท
แก้วเตรียมที่ค่ะ
หน่อยก็ได้
มีใครสนใจจะมาพิกัดได้ไหม
แล้วก็ให้ลุงเม้ง
ทำแผนที่ต่อ
ไม่เอาให้ลุงเม้ง มีคำถามไหมคะ
มีใครลองมาพิกัดไหม
มีคำถามไหม
อาจารย์
ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้ว
พอดึงรอบมา ใช่ดึงขึ้นมา
ข้างบนใช่
ใช่
ขึ้นมา
เราก็ ปูมันก็จะอยู่อย่างนี้เนาะแล้วก็ไหลใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้าใส่กระบะ
บางทีก็จะติดพวกก้ามเกิมอะไรเนาะก็ดึงหน่อย
แล้วก็แยก
คือเราใส่ถุงมือแล้วเราไม่ต้องกลัวไงนะถุงมือหนาไม่ต้องกลัว
กลัวกลัว
ยังกลัวอยู่ดี
กลัวสิ
เพราะฉะนั้นเด็กน้อยผู้ชายเหอะ นะคะก็ออกมาเนาะแล้วก็สังเกตว่าเป็นปูอะไรบ้างนะเป็นปลาเป็นหมึกเป็นหอยนะ ให้ข้อมูลอาจารย์เขาหน่อย
นะคะเลยนะ
มีคำถามอีกไหมคะเป็นหมึกกล้วยก็มีค่ะหมึกกล้วยก็มีหมึกหอมก็มี
เดี๋ยว
หมึกกระดองพี่เคยได้แต่นานมากแล้ว ส่วนใหญ่หมึกดองอ่าว
อันนี้คือเขาต้องเปลี่ยนเหยื่อเลยไหมครับ
เขาต้องเปลี่ยนเหยื่อไหม
หรือแค่กู้ขึ้นมาดูเฉยๆแล้วก็
ไม่มาที่คู่ดูเฉย
เออกู้ดูเฉย
ก็หย่อนปูกลับไปตามเดิมนะหรือว่าเอารอบกลับมาด้วยไม่ต้อง
ไม่
ค่ะ
เอารอบ
น่าจะแค่ดูปูแล้วก็
เขาไม่กี่ลูกบอก
ถ้าเจอปูอะไรก็ใส่
ใช่ อ๋อไม่ต้องใส่คืนก็ได้พอน้องนั่งสดใช่ไหมก็
คือเอาปูกลับมา
เอามาให้ลุงมีตะกร้ามาให้
สัตว์น้ำพลอยได้
มีถุงอ่ะ
มีถุงมาใช่ค่ะ
สัตว์น้ำพลอยได้กลับมาด้วยไหม
ไม่ต้องพี่เอาออกเอาลงทะเลเลยเอาปูเลยค่ะ
ตกลง
เขามีแบบที่เฉพาะของแต่ละคนนะครับแต่ว่าตรงนี้ของตรงนี้ก็
ก็ เขาไม่จองกันขนาดนั้น
แล้วแต่
ว่าเขาวาง
เดี๋ยวไปดูถ้าตรงไหนชุกเดี๋ยวจะมีรอบเยอะมาก มันจะเต็มไปหมดเลย
เขาวางตรงนั้นดีกว่า
เปิดคำเปิดเสิร์ฟ
ถ้าลุงเม้งวางไว้แล้วแล้วแบบมีคนมาเอา
นั่น
ได้ค่ะ
ได้แต่ก็จะ
นั่นแหละ
แต่ลุงเม้งก็จะตามหาตัวเดิม
มันเลื่อนได้
ก็มีตำแหน่งที่วางไม่เอา นอกจากเวลากลางคืนเนาะที่แบบว่าคือเขามองไม่เห็นจริงๆเนี่ยเขาก็เอาไป
หยิบออกมาอ้าวนี่ของลุงเม้งนี่หว่า
ตอนนี้เขาจะเรียก
เพราะบางทีเขาก็จะมีการกู้กลางคืนด้วยเพราะน้ำมันขึ้นคืนลงกลางวัน
ที่ไหนไม่รู้เขาจะมาดูน้ำมันลด
ใช่เขาไม่ธรรมดา
มันก็ลอยไปเรื่อย
ระเบิด
ถ้าไม่มีลมก็อยู่กับที่นะคะ ใช่ใช่ค่ะถ้าไม่มีลมแต่ถ้ามีลมนี่ก็ไปเยอะค่ะบางทีเข้าไปแนวที่มันเป็นหมู่บ้านนี้เนาะเขาจะมีวางเรืออะไรเงี้ยก็เข้าไปอยู่ในอวนด้วยก็มีบางทีก็เลยต้องตัด สายทิ้ง
แบ่งงานไปทำแบบ
ก็คืออาจจะต้องตัดรอบทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยเขามีเกี่ยว
แต่ว่ามัน
แต่โดยส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามใช้มีด
แต่นี้มัดกับหลัง
ไม่มัน
ไม่ปล่อยเลยค่ะไม่มีหลัก
มันไม่รู้พิกัดเลยทุกครั้งค่ะ แบบว่า
ได้ถ้าสมมติ
แต่เขาคงไม่ทำหรอกเพราะมันไม่ใช่
น้ำลง
มันไม่ได้เหมือนเดินแล้วหยิบไปอ่ะมันอยู่บนเรืออยู่
หาปลาหา หมึกหาหอยอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแบบบางทีก็มีหมาเนี่ยมากินปูในรอบของเราเลยอะไรเงี้ยก็มี
หมา
ช่วงนั้นจริง
น้ำลง
หมาที่เขาจะเอาหมาเนี่ย เขาเรียกอะไรผูกกับไอ้กระถางที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายเป็นภาชนะสี่เหลี่ยมเนาะอ่างแล้วก็ผูกกับตัวหมาแล้วก็ให้หมาเดินไปพอเขาได้หอยปุ๊บเขาก็จะวางใส่ลงไปในภาชนะให้หมาช่วย
วัวหรือหมา
เองแล้วบางทีหมาก็จะมากินเนี่ยแหละ ปูเรา
กินปูไหนปูในกระบะ
จริง
ปูในกระบะ
อาชีพหอยหาหอย
มันแกะออกกิน
อะไรนะคะ
ก็กัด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 
ก็กัดเลยค่ะ
แกะ
<laughs>
พวกเราแบ่งลำเรือกัน
แบ่งลำเรือเลยค่ะ
ลำละ7
ลำละ7
แบ่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวต้องไปรับชูชีพคนละ1ตัวนะคะ
ไปงั้น
เรียบร้อย
แต่แล้วคือต้องทำอะไรบ้าง
ตรงนี้เอาลุงเม้งเก็บไปได้ไปแล้ว
ส่ง
ลุงเม้งมีเปย์อยู่ตรงนี้ เปย์แขวน
ส่งหน่วยกล้าตายไปแล้ว ส่งหน่วยกล้าประลองกิ๊บ
โมเดลก็มาอีกกลุ่มก็ไม่อีกกลุ่มไงโมเดลก็มาอีกลำ ของ
ของกลุ่มปะครับ
ครับใช่ครับ
โอเคครับ
ถามพี่ดีถามพี่ดีเรื่องฉลามเนี่ย
คนบ้า
คนบ้าอะไรฉลามเลย
สงสาร โอ้โหชีวิตเศร้าจังวะ กินเลือดเลย
เลือดปลาเลือดปลา
เลือดปลา
วันนี้กู้ครับ
กู้ กู้ เฮ้ยกู ทำกู้
อย่าพูด
แย่งน้องอ่ะนนท์ น้องจะไปมึงแย่งน้องงี้เลยนนท์ได้เหรอวะ
จอยชนะชัวร์ไปเลยเอาตรงนั้นเลยบวกบวก
โอเค
ก่อนเลย
ขึ้นแล้วก็เดินไปนั่งหัวเรือ
เราต้องให้จอยต่อยกันไปเราชนะ
เฮ้ยนนท์เกิน
นน
นท์เกิน
เอานั่งหัวเรือเลย
เอาก็จริงนะมึงแย่ง
อะไรเดี๋ยวสลับคนกัน
น้องเขาไปด้วยกัน บอกแล้วมึงจะไปแย่งน้องทำไม อย่าแย่งน้องเลย
ไม่ฉันจะกู้เอง
เอาแล้วก๊อฟอ่ะ อยู่กับน้องนานแล้ว
มึงก็ออกมากู
เฮ้ยเดี๋ยวออกมาคนนึงนะคะก็ดีนะคะลำนี้เหลือ4 5
โอ้โห
ต้องเหลือ
enjoy
โดนแย่งอ่ะ โอ้แย่มาก
ไม่มีอะไรนะ
มีความรู้สึกเหมือนควันหรือไอกำลังขึ้นแต่ตอนนี้
ใช่ไหม
เข้าใจความรู้สึกของหมูกระทะที่โดนวางบนตะแกรง
คน เดี๋ยวพี่
คนเกินนะครับ
โอ้พี่ก๊อฟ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 
สวบน้ำเข้ามาสิ
เดี๋ยวเวอร์ไป
นี่พี่ก๊อฟต้องนั่งกลางกันถูกแล้ว
และสุดท้ายค่ะคนขับเรือ
มันหมูเลยอะ
มันหมูละลาย
มันหมูละลายอยู่อ่ะ
ไม่เหมือนเกมนั้นนะไอเกมปิ้งย่างอ่ะ
ทันเวลา
คนเลยนะได้เนาะ
น้ำมันเข้ามา เว้ยเว้ย
คนขึ้นไปได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วก็อีกสองคนไปนั่งตรงโน้น
เอาพี่ก๊อฟถ่วงไว้
นั่งโต้ลมนี่เป็นอะไรที่แบบ
เป็นซิทคิงไหมล่ะซิทคิง
อะไรวะ ผมก็อยู่ด้านนี้ใช่ไหมใช่
มีความซิทคิงมากอ่ะ
ไม่ต้องทำเหลี่ยมต้องไม่ทำเหลี่ยม
นั่งเป็นสามเหลี่ยมเป็นด้า
ตูด
นี่คือ เขาบอกใช่แล้ว
อยู่ที่กลางทะเลนะ เราร้องเพลงกันแล้ว อัดวิดีโอกันเถอะ เราอยู่กัน
ครั้งสุดท้ายมันตากแดดนะ
แค่นี้ถึงเรา มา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 
แต่งเรียง
เพลงข่อยเยอะโหยแบบน่ากลัว
พี่เขามี
นั่งตอนกลางคืนด้วย
ต้องหอม
เอออย่าเพิ่งใจเย็นนะฮะ อันนี้เอาขึ้นได้ไหมพี่เดี๋ยว
นั่นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
นั่งเลยครับนั่งได้หมดเลย
นั่งนี่แหละ
เขาบอกว่านั่งได้หมดเลย
พี่นิวนั่งกลางเลยค่ะ
พี่นิวทำเรือเองเหรอ
เดี๋ยวสิ ยังไม่ทันได้ลงเลย
ลงเลย
อ่ะลงลง
นั่งนี่ลูก
กูยิ่งกลัวอยู่
ได้ตามมา balance ค่ะ
อีบอลอยู่ตรงกลาง หนักไปไหมคะหนักข้างไหมคะ
ไปครับกำลังสวย
หนักไหนอะมันก็ balance เท่ากันแล้วเนี่ย
balance บ้าอะไร
balance บ้าอะไรเนี่ย ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้มา มึงขยับมาอยู่ฝั่งนี้
อยู่กันฝั่งอย่างนี้
ขอย้าย
อ้อมหลังไป
พูดไปแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ย
กูก็ดูแต่ฝั่งตรงข้าม
อ่ะนั่ง มือร้อน เรามาร้องเพลง อยู่ที่กลางทะเล เป็นลำที่สูงมากผู้บรรยายก็ไม่มี ช่วยตัวเอง ร้องเพลง แย่ทะเลกิน ให้ควายน้ำกินอ่ะบอล
ที่สติกละวะ
อาจจะถามชื่อสปีชีส์นะผมไม่รู้ สปีชีส์อะไรมอส เนี่ยจานบ้านเพื่อนอยู่ รอดใช่
อาจารย์เขาจะอะไร
เย็นจัง ใครเป็นใครนะคุณ แนะนำจอย จิ้มลงไปเลยจอยแนวตรงเลย
สองรุ่นนี้บอกว่าที่เดินขาต้นทีอีโคว่าก้าวปูอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ผมไม่ได้ถามแน่
มาไอเดนปู แจกเอายากก่อนเลยลูก
แจ๊
Primary consumer ได้ energy เต็มเต็ม
ควายน้ำ
ที่เต็มๆเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง
ญาติตายมากกว่าตรงนั้นก็จะมีน้ำ
นั่นน่ะสิ
คนบอกว่าเอาไปตรงๆเอาไปต้นเลย
ใครสนใจครับซอยตาม หญ้าทะเลบ้างไหม
มันจะได้มันจะมีจริง
ใส่ผ้าได้ปะ
งานในโอคนนั้น
โอ้ ไปตัดเอากุ้ง
อ้าว ตายไหม
ตายเลย
ประหาร
โอ้ขอโทษ ต๊อก
โอ้ยคุณพี่ อะไร เอาผ้ามาเดี๋ยวเช็ดให้
พี่เอามือ
เข้มสอนน้องหน่อย
เอาทำไมเอาใส่หัวหนูนี่ เอานู่นเอานู่นเอานู่นเต็มหน้า มีผ้าไหมอ่ะ
เราได้ใช่ไหมตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงต้องถอดแว่นออกก่อน
โป้ง
ไม่อย่าอยู่ตาอย่าอยู่ตา
ยากไหม
มีอีกไหมแกชื่อ
นี่ตอนแรกกะว่าเอามาให้
อย่าอยู่ตาตรงนี้
หลักการมาก เป็นผู้เชี่ยวชาญ
เอาน้ำมาหน่อย ไอ้ช้อนตัก
โอ้ย
เดี๋ยวแว่นน่ะล้างกับน้ำข้างล่างนะ
ได้ไหมจอย
เอาเราปลูกตรงไหนอะ
แค่เอาแค่พี่มองเห็นไหม
พี่มองเห็นไหม
ถ้าไม่ใส่แว่นน่ะเหรอ
ล้างแว่นเหรอ
เดี๋ยวล้างกับล้างกับ
เป็นการรบกวนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ครับ
มันจะรอดดีไหมนั่นน่ะ
เป็นไง เป็นไงปูไปเลย
หมดแล้วรอแป๊บนึงหาอะไรนี่เอาพี่ไปปลูกไว้ไอ้จอ
นี่เลยทำอย่างนี้
ไปอาจารย์เข้มข้น
ค่อยๆแบบดอกแม่ก็แบบค่อยๆเงี้ยมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงระหว่างที่แบบ เขาเหยียบไปแล้ว
เราไม่ควรไปทำไอ้ตัวนี้แล้วล่ะเราควรมาขุดตัว ไอ้ตัวเราไว้ใจเธอ
มางั้นนี่ขุดได้แล้วมาขุดมา
อย่างของเรานะ แทบกระถางเลย
ชนตื้นไป
มันก็ค่อยๆย่อยไปมันไม่ควรจะไปไหน
แต่ถ้าหนูไม่ได้กดลงไปทับเนี่ยเวลาคลื่นมาตีขึ้นมา
แล้วถ้าอย่างนี้หยิบมาย้ายถิ่นได้เฉยๆก็ไม่ได้ ไม่ต้องใช้ถุงอะไรวาง
ไม่อยู่ค่ะ ก็ปลิวลอยไปแล้วค่ะ
จะลอยหมดเลย
ไม่ลงเลยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
กดลงไปกดลงไป
กระจายหมดแล้วอ่ะ
แผนกผลิตปูเมื่อไหร่จะเสร็จ
ลองเด็กสิเดิน เดินดูรอบๆวัด
เฮ้ยเอาแก้วไปดิ จับกล้องอีกทีหนึ่ง ไม่มีเวลา
กดด้วยกดด้วย
อันนั้นไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องโผล่มาหนึ่งเซน
กินได้ป่ะ
เพราะว่าข้างๆมันจะตาย
ด้วย
กินแต่ว่ามันไม่ได้เนื้อ
ไม่ได้พี่เพราะข้างๆมันลากมันไม่ออก
เนื้ออะไรได้
ว่าต้อง1 เซน
มันจะรอดจริงมันดูจากทรงแล้วนี่
ยังไม่รู้
มีความเชื่อก่อน เชื่อว่าไม่รอดนะเชื่อว่ารอดจริง
อะจอย
โอ้ดินเลี้ยวมา
โอกาสรอดเยอะ 80นี่คือ ผู้เชี่ยวชาญ เกือบล้มอ่ะ เหยียบลงไปเกือบล้มเลยอ่ะ เหมือนว่ากับดักเลยอ่ะ
เพิ่มอะไรถึงได้อีก
มันมีโซนที่ปลูกแล้วนะ แต่ก็ได้โซนที่ปลูกแล้ว อันนี้คือผลจากการ อะไรอ่ะ เป็นแบบนี้มาก่อนนะ นอกจากตรงนี้จะไม่รอดแล้วอาจารย์ตายเพิ่มอีก
สุราษฎร์ธานี
เฮ้ยจับปลากัน
เรามาอนุรักษ์ค่ะ
ไม่ มันต้องปลูกที่มีน้ำขัง
แก้วไว้เต็ม
เหมือนดำนาเลยอ่ะ
นี่ไปแล้วเฮ้ยนั่น ปลา
ต้องเนี่ยต้องเข้าไป
ขุดเล่น
เลยครับ
เล่น จริงก็